สวัสดีครับ วันนี้ครับมาเขาเรียกว่าโอ้โห มาปล่อยเหรียญประมาร่วมประมูลกันนะครับพี่นะ ใครอยากร่วมประมูลเหรียญ เศรษฐีศรีสุโธโอ้ยไม่ใช่สิ ทรัพย์นคราชนะครับ ทรัพย์นคราชวันนี้เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ โอ้โหนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่กด กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้นะครับทักทาย บรรยากาศ ตอน เอ่อเขาเรียกว่า ทักทายบรรยากาศก่อนประมงเหรียญ พ่อศรีสุโธครับวันนี้เริ่มประมูลที่สองห้าศูนย์นะครับใครที่ตามมาบ้างนะรุ่นทรัพย์นคราชมาพี่วันนี้ใครใส่พารารอรอชมใส่ การประมูลวันนี้นะครับก็เริ่มประมูลที่สองห้าศูนย์แล้วก็บิดครั้งละห้าศูนย์ครับ นะครับวันนี้ใครที่เป็นสายปู่ศรีสุโธมาครับพี่หนึ่งนาคามาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นะครับฝากสวัสดีทุกทุกคนเลยครับนะครับเสียงชัดไหมพี่ เสียงชัดนะครับวันนี้มาพี่ เริ่มใส่พารามให้หน่อยใส่พารามให้หน่อยนะครับ นะครับใส่พารามมาให้หน่อยนะครับใครที่เล่นเหรียญเศรษฐีศรีสุโธนะครับ คืนนี้ คืนนี้ใครอยากประมูล เหรียญรุ่น ทรัพย์นคราช เรียนเชิญเลยนะครับนะครับ ยังยังไม่เห็นสักคอมเมนต์เลย <laughs> น่าสงสาร น่าสงสารจังนะครับ สองนาทีสวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกคนครับ ทักทายทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับพี่ทีพี่ทีตามมาแล้วมาพี่ เปิดให้หน่อยทางนี้ก็เล่นพี่ อ่า มาเห็นคอมเมนต์แล้วดีใจมากเลยนะครับ คอมเมนต์มาเล่นทางบ้านแดงดีกว่าพี่มาใครคืนนี้ ลุยกันต่อลุยกันต่อมาเหรียญที่สองพี่เหรียญที่สอง เหรียญที่สองมาพี่เริ่มประมูลที่ สองห้าศูนย์ครับเริ่มประมูลที่สองห้าศูนย์นะครับใครที่เขาเรียกว่า อยากเริ่มประมูลใส่พารามาเลยเลยพี่ มาพี่ที สองห้าศูนย์หนึ่งนาคานับเงินนับทองเดี๋ยวสวัสดีพี่ๆก่อนสวัสดีครับวันนี้หนึ่งมีเหรียญพระศรีสุทโธมาประมูลกันนะครับบิดครั้งละห้าศูนย์นะครับนับสามครั้งนับเงินนับทองนับนาคนะครับมามาพี่มา เดินทางกันต่อโอ้มาแล้ววิธีสองห้าศูนย์โอ้โหวิธีเจิมให้แล้วเนี่ยโอเคไปไปกันต่อนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดหัวใจให้หน่อยนะครับใครจะเก็บเหรียญนี้หนึ่งมีลังหนึ่งนะครับปลุกเสกพุทธาภิเษกที่วังนาคินคำชะโนดนะครับนะครับเดี๋ยวนิดนึงนะขอขออนุญาตเซตเอ่อ ระบบเอ่อสัญญาณนะครับไม่ค่อยดี <laughs> ทักทายพี่อ่ะสองห้าศูนย์นับเงินที่พิธี สองห้าศูนย์นับเงินที่พิธีใส่มาได้เลยนะครับบิดครั้งละห้าศูนย์คืนนี้มีแค่เหลือแค่เก้าสิบกว่าเหรียญมีคนมาเอาไปแล้วเกือบเจ็ดเหรียญแล้วครับอ่าโอ้โหมาลุ้นกันครับ เหรียญนี้อ่าใครอยากบิดบิดครั้งละห้าศูนย์นะพี่นะเริ่มบิดครั้งละห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งจะนับสามครั้งนับเงินนับทองนับนาคนะพี่นะ มาเดินทางกันต่อโอ้โห เหรียญนี้ครับพิธีให้มาสองห้าศูนย์นับเงินครับ เยาวะ <laughs> โอ้ไม่กอด โอ้ อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยพิธีคืนนี้มันคืออะไร บิดมาได้เลยพี่ใส่กันมาได้เลยโอ้โหเหรียญแพงออกแล้ว อุ้ย มาสิจ้ามาสิจ้าโอ้โห ขนลุกขนลุก โอ้ตอนนี้สองห้าศูนย์ที่พิธีครับ เหรียญนี้โอ้โห สอง เค เนื้อเงิน เครื่องทรงทองเพ้นเครื่องทรงเลี่ยมกรอบทอง ไม่มีอีกแล้วสองห้าศูนย์ใส่กันมาได้เลยพี่โอ้โห อย่าว่าโอ้โห โคตรสวย งดงามมากโอ้โหพี่ ต้องบอกว่าอือหือ งดงามมาก โอ้โห มาพี่ใส่ให้อีกหน่อยโอ้โห เหรียญนี้ โคตรสวยตอนนี้อยู่พิธีครับโอ้โหใส่ให้อีกหน่อยพี่ โอ้โหเลขโค้ดเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้แม่เจ้าอย่าบอกว่าจบที่สองห้าศูนย์นะพี่ไปไหนกันหมด <laughs> พ่อขาพ่อขา พ่อขาพ่อค้าแบบหนึ่งนาคาบอกว่าโอ้ผมจะเอากล้าเอาลังมาเล่นอีกไหมนี่นะครับคือแบบโอ้โหไม่มีใครกล้าใส่พลาให้เลยพี่ สามห้าศูนย์นับเงินเออพิธีเอออย่างน้อยให้ค่าน้ำมันน้องที่เดินทางไปบวงสรวงหน่อยสงสารหนึ่งหน่อยโอ้ครั้งหน้าไม่กล้ามาเล่นแล้วนะนี่โอ้เหรียญนี้พี่สามห้าศูนย์นับเงินที่พิธีครับบิดกันละครั้งละห้าศูนย์ได้พี่ โอ้โหไปไหนกันหมดไปไหนกันหมดลูกหลานพญานาคเรามาพี่ใส่มาหน่อยนะครับอันนี้ สอง เค พื้นเงินครับเครื่องทรงทอง เพ้นเครื่องทรงเลี่ยมกรอบทองโอ้โหจัดสร้างเพียงสิบเหรียญเท่านั้นโอ้โหรุ่นนี้โคตรงามศรีสุโธหน้าหนุ่มพี่รุ่นนี้โอ้โห อุ้ย อุ้ย นี่ก็อุ้ยอยู่คนเดียว <laughs> มาสองสามห้าศูนย์นับ โอ้โหตั้งแต่ค่ากรอบยังไม่ได้นะครับสามห้าศูนย์นับ เงินครับ สามห้าศูนย์นับทองครับ โอ้โหนับทองแล้วนะครับมาพี่ใส่ให้อีกหน่อยบิดครั้งละห้าศูนย์พี่นะครับโอ้โห โอ้โหพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องครับ <laughs> โอ้โหหนึ่งนาคา โอ้โหพระ พระเจ้าไม่มีใครเล่นเลยเหรอพี่เหรียญนี้ โอ้โห นะครับเออสี่สี่ศูนย์ศูนย์นับเงินเออ นับเออเอาให้หน่อยพิธีเออสงสารหนึ่งเถอะค่ากรอบก็ไม่ได้ <laughs> โอ้โห สี่ศูนย์ศูนย์นับ นับทองครับ มาพี่โอ้โหไม่มีใครเล่นเลย พ่อศรีสุโธสวยมาก โอ้โหเหรียญสุดท้ายเหรียญสุดโอ้ไม่ใช่เหรียญสุดท้ายโอ้โหโคตรสวยเลยเหรียญนี้โอ้โหพี่เต็มระบบ คือแบบงามมากงามมากพี่ดูด้านหลังนะ สอง เค เลขโค้ดเจ็ดเจ็ด สี่ศูนย์ศูนย์นับหน้าครับ ปิดการประมงเรียบร้อยพี่เรียบร้อยไม่เป็นไรครับพี่อยู่นั่นมันมันไม่อันนี้ นะครับ พิธีแคปให้หนึ่งหน่อยนะพิธีโอ้โหดีใจด้วย โหเหรียญนี้ปิดไปแบบ แม่เจ้าแม่เจ้า <laughs> โอ้โหโคตร โอ้โห พี่บอกอะไรนะ กลับไปบ้านฟ้าค่อน เราจะไปต่อไหมพี่ เราจะไปต่อหรือเราจะนั่งร้องไห้อยู่ที่นี่ <laughs> เราจะไปต่อไหมพี่ โอ้โห พาราเหรียญแรกหนึ่งก็แทบจะร้องไห้เลย <laughs> ไปบ้านฟ้าเหรอพี่ กลับบ้านฟ้าใช่ไหม ได้ได้กลับบ้านฟ้าก็กราฟนะครับ เอายังไงดีวะ กับชีวิตนี้ เฮ้ย อุตส่าห์ตั้งใจแบบเอามาปล่อยก็ไม่น่าจะคุ้มพี่ ลังหนึ่งอ่ะหลายหมื่นมาก เออ ลังหน้าน่าจะไม่ได้เล่นแล้วแหละ โอ้ สงสารตัวเองจริงๆเลย <laughs> เรียบร้อยพิธีเก็บไปอีกแล้วหนึ่งเหรียญ มา ใส่มาพี่อีกพี่ อีกสักเหรียญหน่อย มา เผื่อมีคนเล่นด้วย มาพี่มา อย่าไปยอมแพ้เขาชีวิตนะนะครับ <laughs> ชีวิต <laughs> ชีวิต เหมือนชีวิตหนึ่งนาคาไม่เคยยอมแพ้กับอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ก็แพ้ แต่ แต่ก็แพ้เขาตลอดนะพี่นะ นะครับ แพ้น็อกเขาตลอดครับ มาจ้า เดินทางกันต่อเหรียญที่สองพี่ เหรียญที่สองใส่พารามาได้เลย สองห้าศูนย์พี่ เหรียญที่สองครับ โอ้โห พิธีแกได้เหรียญสวยนะ โอ้โห เหรียญนี้ เหรียญสวยมากเลยนะครับ โห ไม่ อันนี้ เอฟ ซี อาจารย์เจนี่ไม่มีใครดู ดูไลฟ์อาจารย์เจเลยเหรอ นะครับ รายการอาจารย์เจ ออกจะดังนะครับ มีคนดูไลฟ์อยู่เจ็ดคน <laughs> แต่ที่ตน แต่ที่ตนอาจารย์เจ นะครับ โอ้โห เรียบร้อย บ้าน บ้านฟ้าเหรอพี่ ไม่มีใครเล่นเลย เอาจังใดดี เฮาเสียวจังใดดีพี่ เฮาสิเอาจังใดดีกับชีวิต คือแต่ที่ตน โอ้โห ไม่มีใครเล่นเลย ไม่มีใครเล่นเลย เอาตรงจบไปเมื่อกี้สี่เก้าเก้าเชื่อไหมหนึ่งปล่อยบูชาหนึ่งปล่อยบูชาอยู่สี่เก้าเก้านะพี่เหรียญนี้ ยังไม่ได้ทุนเลยเอาตรงๆ <laughs> ยังไม่ได้ทุนเลย โอ้ my god นะครับ โอ้ เดินกลับไปใหม่นะพี่เนาะ กลับไปบ้าน กลับไปกลับไปไร้บ้านฟ้าใหม่ สาม อืม